สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ลูกแต่และช่องลูกแต่พาสนุกใน อี พี ที่ห้ากันนะคะ วันนี้พี่ลูกแต่ก็มีเกมให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ นั่นก็คือเกมเปิดภาพปริศนาค่ะ มีด้วยกันทั้งหมดสิบข้อนะคะ เกมนี้นะคะจะเป็นการฝึกทักษะการสังเกตภาพนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเริ่มเล่นเกมกันเลย ข้อที่หนึ่ง ภาพปริศนาที่เห็นคือภาพอะไรคะ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลย คือภาพปลานั่นเองค่ะ ข้อที่สอง ภาพปริศนาที่เห็นคือภาพอะไรคะ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลย คือภาพหอยนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม ภาพปริศนาที่เห็นคือภาพอะไรคะ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลย คือภาพหมีแพนด้านั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ ภาพปริศนาที่เห็นคือภาพอะไรคะ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลย คือภาพนกยูงนั่นเองค่ะ ข้อที่ห้า ภาพปริศนาที่เห็นคือภาพอะไรคะ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลย คือภาพงูนั่นเองค่ะ ข้อที่หก ภาพปริศนาที่เห็นคือภาพอะไรคะ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลย คือภาพลิงนั่นเองค่ะ ข้อที่เจ็ด ภาพปริศนาที่เห็นคือภาพอะไรคะ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลย คือภาพกระรอกนั่นเองค่ะ ข้อที่แปด ภาพปริศนาที่เห็น คือภาพอะไรคะ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลย คือภาพฮิปโปนั่นเองค่ะ ข้อที่เก้า ภาพปริศนาที่เห็นคือภาพอะไรคะ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลย คือภาพเสือนั่นเองค่ะ ข้อที่สิบ ภาพปริศนาที่เห็นคือภาพอะไรคะ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลย คือภาพมดนั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วค่ะสำหรับ อี พี ที่ห้า เกมเปิดภาพปริศนา เป็นยังไงกันบ้างคะ น้องๆได้กันกี่คะแนนเอ่ย อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ลูกแต่บ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ลูกแต่ทำคลิปใหม่ๆมาฝากน้องๆนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย